สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ไมค์
แล้วก็มิ้นจะมาแชร์น้ำหอมตัวโปรดจากบ้าน Jo Malone London ค่ะ
ใช่ค่ะ
Jo Malone เนี่ยก็เป็นแบรนด์โปรดของพวกเราเลยนะคะ วันนี้เราก็จะเลือกตัวที่เราชอบที่สุดมาคนละ3กลิ่น ซึ่งต้องบอกเลยว่าเลือกยากมากๆนะคะ
ใช่แล้ว
แล้วก็ตอนท้ายคลิปนะคะ เดี๋ยวเราจะแถมให้เป็นกลิ่นที่เรากำลังอินอยู่ในช่วงนี้อีกคนละ1กลิ่น เพราะว่าตัดใจไม่ได้จริงๆ โอเคจะมีตัวไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวไปเริ่มที่ตัวที่ชอบอันดับที่3ก่อนเลยละกันนะคะ
ค่ะ ลำดับที่ 3 ที่ไมค์ชอบนะคะ ก็คือ Jo Malone กลิ่น Silk Blossom ค่ะ ตัวนี้เป็นกลิ่น limited นะคะ กลิ่นเขาเนี่ยให้ความรู้สึกสวยสง่าแบบมีความเยาว์วัยอยู่ในเนื้อกลิ่นนะคะ กลิ่นเขาก็จะมีความนุ่มๆ มนๆ นวลๆ เหมือนคล้ายๆกับกลิ่นลิปสติก หรือว่าเครื่องสำอางที่มีความคลาสสิกอะค่ะ มันทำให้รู้สึกว่าคนฉีดอะมีความสวยแบบ elegant มากๆ แล้วก็ด้วยความที่กลิ่นของเขาเนี่ยมันนุ่มนวล แล้วก็จะชวนให้นึกถึงผ้าไหมที่แบบทอละเอียดเหมือนชื่อกลิ่นเลย ตัวนี้นะคะฉีดแล้วก็รู้สึกรักตัวเองมากขึ้น แล้วก็รู้สึกดีมากๆ กลิ่นเขาจะไม่ได้ฟุ้งมาก แต่ว่ามี body ตัวนี้เนี่ยอยู่บนผิวไม้ได้ประมาณ 5 ชั่วโมง หลังจากนั้นก็จะเป็นกลิ่นหอมอ่อนๆค่ะ สรุปก็คือน้องมีความละมุนแล้วก็สวยสง่า เป็นกลิ่นที่แบบชอบมากๆ
ใช่ ตัวนี้ก็คือมินก็คิดว่ามันหอมมากเหมือนกันนะคะ เหมาะกับผู้หญิงสายหวานเลยค่ะ ของมินนะคะ ตัวที่3ที่เลือกมาก็เป็นกลิ่น Wisteria and Lavender ค่ะ จาก Spring Collection นะคะ ชื่อว่า Lavender Land ตัวนี้เนี่ยมินชอบเพราะว่ามันเป็นกลิ่นที่หอมสะกดมาก กลิ่นอันนี้ก็จะเป็นกลิ่น Lavender นั่นแหละ แต่ว่ามันมีกลิ่นความโทน green สดชื่นเข้ามาค่ะ แล้วก็มันจะติดความสปอร์ตเท่ๆเข้ามานิดนึงด้วย มินก็เลยรู้สึกว่ากลิ่นเนี้ย ค่อนข้างใช้ง่าย คือไม่ได้หวานเกินไป สามารถฉีดแล้วก็ให้ลุคที่แบบ กระฉับกระเฉงได้ มี energy ได้ ตัวนี้ฉีดแล้วก็มินรู้สึกไปถึง English Oak and Hazelnut เวอร์ชั่นผู้หญิงอะค่ะ มินก็เลยชอบตัวนี้ มันเป็นกลิ่นของไม้สด มีความชื้นๆ แล้วมันก็จะติดเปรี้ยวๆนิดหน่อยอะค่ะ ฉีดมาสเปรย์แรกอะรู้สึกว่ามันสปอร์ตสปอร์ต มีกลิ่นของเลมอนอะซึ่งมันไม่ได้มีในโน้ตนะ มินก็ไม่เข้าใจว่ามันมาจากไหนเหมือนกัน แล้วก็จะเป็นดอกไม้หวานๆ สักพักหนึ่งมันก็จะเป็นกลิ่นนุ่มๆ ละมุนขึ้นของมัสก์แล้วก็แป้งๆผสมลาเวนเดอร์ มันก็ให้ความรู้สึกที่ผ่อนคลายมากเลยนะคะ จินตนาการภาพตัวนี้ก็คือเป็นป่าชื้นๆ ที่ไม้ขึ้นสูงๆ และด้านล่างก็เป็นทุ่งลาเวนเดอร์สีม่วงอะค่ะ กลิ่นชวนสะกดน่าค้นหามากๆตัวนี้ค่ะ
สำหรับไม้นะคะ Wisteria and Lavender ตัวนี้นะเป็นกลิ่นที่ชอบมากๆเหมือนกัน คือเขาจะมีความคล้ายๆกับพืชน้ำอ่ะ มีความ aquatic ปนเข้ามานิดนึง และมีไว้แบบ Jo Malone English Oak Hazelnut แบบที่มิ้นพูดเลย ทำให้น้ำหอมตัวนี้มันดีมากๆค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ลำดับที่2กันดีกว่านะคะ ของไมค์เลือกมาเป็นกลิ่น English Oak and Hazelnut ค่ะ กลิ่นนี้เนี่ยจะต้องแบบใช้เวลาในการทำความเข้าใจนิดหนึ่ง ตอนแรกที่ได้มาเนี่ยฉีดแล้วแบบยังรู้สึกไม่อินนะ แต่พอฉีดไปฉีดมาคือหลงรักเขามากๆ มันเป็นกลิ่นที่แบบหอมสปอร์ตอะมีความแบบสดชื่นสะอาด แล้วก็ดูดีแบบไม่ซ้ำใครเลย ตัวนี้เนี่ยก็คือจะไม่ใช่ลุคแบบผู้หญิงใส่กระโปรงเดรสลุคคุณหนูหวานๆอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่เข้ากับกลิ่นนี้เท่าไหร่นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นผู้หญิงเนี่ยไม่นึกถึงผู้หญิงที่มีความทะมัดทะแมง มีความสดใส เข้าถึงง่าย เรียบร้อยบ้างบางเวลา ลุยได้บางเวลา ก็คือแบบ คือกลิ่นนี้เลย ตอนฉีดใหม่ๆเนี่ยมันจะมีความสปอร์ตที่พุ่งเข้ามาค่อนข้างเยอะนิดนึง มันจะเป็นความสปอร์ตแบบเย็นๆ คล้ายๆกับกลิ่นน้ำหอมผู้ชายนะคะ แต่ว่าพอ dry down ลงมาแล้วเนี่ยมันจะมีความสะอาดที่แบบดูดีแล้วมันจะละมุนขึ้นนะคะ ตัวนี้ก็คือสามารถฉีดได้ทุกวันทุกสถานการณ์ แล้วก็กลิ่นเขาไม่ฟุ้งจนรบกวนคนรอบข้าง มีความเป็นมิตรแล้วก็ใช้ฉี่สำหรับเติมความสดชื่นหรือว่าเสริมลุคให้ดูดี เพราะว่าเขามีกลิ่นของไม้โอ๊กก็คือให้นึกถึงไม้เนื้อขาวที่มีความสะอาดอย่างเงี้ยกลิ่นมันก็คือจะดูดีมากๆนะคะ
อืมใช่ค่ะจะบอกว่ากลิ่นนี้นะคะ English Oak and Hazelnut เนี่ยมินก็ชอบมากๆเกือบจะเลือกมาใน favorite แหละแต่ที่ไม่เลือกมาเพราะว่ามันเป็นกลิ่นที่มินชอบแต่ว่ามินไม่ค่อยได้ฉีดใช้เลยเพราะรู้สึกว่ากลิ่นมัน ค่อนข้างไม่ได้เข้ากับตัวเองนะมันจะรู้สึกว่าให้ความรู้สึกเป็นน้ำหอมผู้ชายมากกว่าแล้วก็เป็นผู้ชายที่ดูสุขุมแล้วก็ดูดีมากๆเลยสำหรับมินก็เลยชอบแต่ว่าไม่ได้ใช้อะค่ะตัวนี้แล้วก็เสริมอีกนิดนึงว่าตัวเนี้ยมินรู้สึกได้ถึงความเป็น ชื้นๆของกลิ่นนะคะ เป็นแบบกลิ่นไม้ที่ดูไม่ได้หนักเลย เป็นกลิ่นแบบ ไม้โปร่งๆชื้นๆดีมากๆเลย สามารถดมได้เรื่อยๆ ฉีดใช้ได้ง่ายๆเลยค่ะ
ค่ะสำหรับใครที่กลัวว่า English Oak and Hazelnut ตัวนี้มันจะ แรงไปสำหรับผู้หญิงหรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็คือไปตัว Jo Malone Wisteria Lavender ได้
เออใช่อันนี้แนะนำมากก็เลย
เพราะมันคล้ายๆกัน
มินก็เลยมาชอบ Wisteria เนี่ย เออซึ่งไม่รู้ว่าคนอื่นคิดเหมือนเราหรือเปล่านะ เพราะว่ามันไม่ได้มีโน้ตของแบบโอ๊กหรือไม้หรืออะไรเลยอะแต่ว่า
ดม Wisteria
มันรู้สึกเย็นๆสปอร์ตเหมือนกันอะ
ดม Wisteria แล้วนึกถึง Oak and Hazelnut สรุปก็คือตัวนี้นะคะ เป็นกลิ่นที่หอมดูดี แล้วก็ไม่ซ้ำใครค่ะ
สำหรับกลิ่นที่มินเลือกเป็นอันดับ2นะคะ ที่ชอบรองลงมาก็คือกลิ่น Nectarine Blossom and Honey ค่ะ ตัวนี้เนี่ยแปลกใจเหมือนกันว่าทำไมตัวเองเลือกมาเป็น favorite นะ เพราะว่าตอนแรกอะที่ได้กลิ่นนี้รู้สึกว่ามันค่อนข้างไม่ใช่ทาง เพราะว่ามันเป็นกลิ่นผลไม้หวานๆเปรี้ยวๆ ซึ่งปกติมินจะไม่ค่อยชอบแนวผลไม้หวานๆแบบนี้เท่าไหร่ แต่ว่าตัวเนี้ยไปๆมาๆกลายเป็นกลิ่นที่มินหยิบใช้บ่อย ค่อนข้างมากเลยของบ้าน Jo Malone เพราะว่ามันเป็นกลิ่นที่ให้ความรู้สึกน่ารักสดใสอะค่ะ เวลาที่เราแบบต้องการ เพิ่มอะไรสักอย่างให้เราอารมณ์ดีขึ้นอย่างเงี้ย มินก็จะหยิบตัวเนี้ยมาฉีด แล้วก็โอเคพร้อมออกจากบ้านแล้ว แล้วก็มันเป็นกลิ่นที่ฟุ้งกระจายตัวดีมากๆ แล้วก็ติดทนสำหรับบ้าน Jo Malone นะ ขวดใส
อันนี้เห็นด้วย ตัวนี้ก็จะเป็นกลิ่นสำหรับ Fruity Lover อะใครที่ชอบกลิ่นพีช
ใช่
กลิ่นที่มีความอมหวาน
ใช่ค่ะ ตัวนี้ก็จะให้กลิ่นที่หวานฉ่ำมากๆเลย มันจะเป็นกลิ่นของผลไม้สุกงอมนะคะ กลิ่นเขาก็จะหวานมากๆ แล้วก็มันมีกลิ่นความกรีนกรีนเขียวๆ ที่เพิ่มความเป็นธรรมชาติ แล้วก็ตัดเลี่ยนเข้าไป ทำให้กลิ่นเนี้ยดมได้เรื่อยๆ แล้วก็สบายจมูกด้วยนะคะ ภาพของกลิ่นนี้เนี่ยมินก็นึกภาพไปถึงสวน nectarine สวนพีช เป็นบรรยากาศยามเช้าที่มีน้ำค้างพรมเย็นๆบนหญ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็หอมกลิ่นต้นไม้ใบหญ้าแล้วก็ผลไม้สุกนะคะ กลิ่นนี้
หมายว่านะคะ บางครั้งน้ำหอมที่เป็นกลิ่นโปรดเนี่ย ไม่จำเป็นจะต้องเป็นกลิ่นที่เราแบบฉีดแล้วแบบเฮ้ยชอบแล้วก็แบบบ้าคลั่งมันมากๆ แต่ว่ามันเป็นกลิ่นที่เราหยิบมันมาใช้บ่อยๆ แล้วก็ใช้ได้จริง
อืมใช่ค่ะ
แล้วก็ ยังคงชอบมันอยู่แบบไม่เปลี่ยนไม่เบื่อ
อืมใช่ค่ะนี่เห็นด้วยมากๆเลยนะคะบางครั้งมันก็ขึ้นอยู่กับ character ของเราด้วยว่าเราเหมาะกับน้ำหอมแบบนี้หรือเปล่าแล้วก็การใช้งานจริงด้วยว่ามันติดทนที่ผิวเราไหมฟุ้งกระจายดีไหมอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ
ใช่ กลิ่นโปรดก็คือกลิ่นที่เข้ากับเราเนาะ
ใช่แล้ว
โอเค มาสู่อันดับที่1กันดีกว่า
ว่าจะเป็นอะไร
ของไมค์นะคะ ก็คือเป็น Jo Malone Wild Bluebell ค่ะ ตัวนี้เนี่ยกลิ่นเหมือนจะธรรมดานะคะ แต่ว่ามาค้นพบตัวเองว่า เวลาได้กลิ่นนี้ทีไร หรือว่าได้กลิ่นนี้จากใครนะคะ จะต้องแบบอยากได้กลิ่นอีกอะหรือว่าเวลามิ้นฉีด เวลาแบบ อะไรอย่างเงี้ย จะต้องแบบอยากจะหยิบมาฉีดตัวเองทุกครั้งเลย ก็เลยกลายเป็นว่า Jo Malone Wild Bluebell เนี่ยเป็นกลิ่นที่หยิบฉีดบ่อยที่สุด เวลาเครียดก่อนนอน ออกไปนอกบ้านไปเจอคนที่ไม่สนิทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือจะเลือกฉีดกลิ่นนี้ เพราะว่าเขาเนี่ยหอมแบบอ่อนๆ มีความ safe คือแต่ว่ามันก็จะมาพร้อมกับความที่ติดทนน้อยลงมาหน่อย ของไมค์เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 4-5 ชั่วโมงนะคะ แต่ว่าไมค์เนี่ยเลือกจากเนื้อกลิ่นเป็นหลัก ก็คือชอบกลิ่นเนี้ย มันมีความละมุน แล้วก็แบบมีความ soft มันมีความแบบให้ความรู้สึกดีมากๆ แล้วก็สะอาด คือกลิ่นเขาก็จะให้สัมผัสที่เหมือนกับน้ำค้างบนช่อดอก Wild Bluebell อะ เหมือน ad โฆษณาเขาจริงๆอะ มันมีความ clean แบบสีม่วง มีความเย็นสงบดมแล้วสบายใจ และที่สำคัญก็คือเอาไป combine กับกลิ่นอะไรก็รอด มันเหมือนแบบ ด้วยความที่ Wild Bluebell มันเป็นกลิ่นที่ละมุน มันช่วยเอาไปเบรกน้ำหอมที่มันอาจจะแรงๆ หรือว่ากลิ่นฉุนเกินไปอย่างเงี้ย ไมค์ก็จะฉีด Bluebell เนี่ยทับ ก็ช่วยได้ดีมากๆนะคะ กลิ่นโดยรวมก็คือจะออกแนวหวานเย็นๆแหละ เหมือน character ของสาวใจดีนะคะ แล้วก็ทำให้คนที่ฉีดอ่ะเป็นคนที่ดูเป็นมิตร แล้วก็เข้าถึงง่ายด้วย ตัวนี้ก็คือ หยิบฉีดตลอดจริงๆ ก็คือเอามงไปเลยที่หนึ่ง พร้อมใส่สะพาย
ใช่อันนี้เห็นด้วยมากๆเลยนะคะว่า character ของคนฉีดกลิ่นเนี่ยให้ความรู้สึกที่เป็นสาวใจดีและกลิ่นเขาก็เย็นชุ่มฉ่ำไปด้วยน้ำของดอกไม้หวานๆใสๆใครชอบแนวแบบดอกไม้หวานๆใสๆน่าจะชอบตัวนี้เลยแล้วก็ตัวเนี้ยเป็นอีกกลิ่นที่มิ้นชอบเวลามาฉีดมากๆเพราะมันเป็นกลิ่นที่แบบอยากดมแล้วอยากดมอีกทีนี้เนี่ยมาดูตัวที่มิ้นชอบอันดับหนึ่ง บ้างดีกว่านะคะนั่นก็คือ Jo Malone Wood Sage and Sea Salt ค่ะตัวนี้นะคะเป็นกลิ่นที่มิ้นชอบมากคือกลิ่นเขาใสธรรมชาติแล้วก็เป็นมิตรมากๆแล้วก็กลิ่นของตัวนี้นะคะเขาจะไม่ได้หวานมากแล้วก็กลิ่นไม่ฉุนไม่แรงเลยก็ไม่ต้องกลัวคนจะบ่นว่าฉีดน้ำหอมฉุนอะไรอย่างนี้เลย ตัวนี้เขาก็จะให้ความรู้สึกที่สะอาดแล้วก็สงบมากๆนะคะเวลาฉีดเนี่ยก็จะรู้สึกคลามผ่อนคลายแล้วก็รู้สึกว่าเวลาฉีดตัวนี้ที่ไรเราจะมีสติแล้วก็วางตัวดีขึ้นเราก็เลยชอบฉีดน้ำหอมตัวนี้มากๆเลยเวลาที่ต้องไปทำอะไรสำคัญสำคัญเวลาต้อง present งานหรือว่ามีนัดอะไรที่เป็นทางการตัวนี้จะฉีดเลย น้ำหอมตัวนี้นะคะมันก็จะทำให้เราสัมผัสไปกับ moment การกลับไปหาธรรมชาติอะไรเงี้ยเวลาฉีดทีนึงเนี่ยก็จะนึกภาพแบบชายหาดสีขาวสะอาดแล้วก็ลมทะเลที่มันมีกลิ่นความ salty นิดๆแต่ว่ามันก็ยังมีความสดชื่นอยู่แล้วก็แบบกลิ่นของแร่ธาตุจาก โขดหินหาดทรายอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นกลิ่นที่สงบมากๆเลย คือพอความ salty นิดๆเนี่ยมาเจอกับ sage เนี่ยมันก็จะให้ความรู้สึก aromatic ผ่อนคลายนุ่มนวลนะคะ ตัวนี้ก็คือแบบชอบมากจะอธิบายยังไงดีฉีดแล้วฉีดอีกฉีดบ่อยมากๆอะค่ะดมสบายบางเบาแล้วก็สดชื่นผ่อนคลาย
ถ้าสำหรับบ้าน Jo Malone แล้ว Wood Sage and Sea Salt ถือเป็น top 5 เลยมั้งของบ้านเนี้ย ที่ควรมีแล้วก็กลิ่น unique ด้วย ไม่เหมือนใครแต่ในขณะเดียวกันก็เข้าถึงง่าย
เออใช่แต่จะบอกนิดนึงว่ามันก็ยังมีแบบคือมิ้นฉีดแล้วมันอยู่3 ชั่วโมงถึงหรือเปล่ายังไม่รู้เลยคือกลิ่นมันไม่ฟุ้งเลยนะคะมันเหมือนฉีดให้ตัวเองดมอยู่คนเดียวเหมือนฉีดให้ตัวเองสงบอยู่คนเดียวแต่ว่าคนรอบข้างอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยได้กลิ่นมันเป็นกลิ่นที่ไม่ค่อยฟุ้งเลยเสียดายนิดนึงแต่ก็แอบดีค่ะมันจะได้ไม่ต้อง ไปรบกวนคนอื่นสามารถฉีดได้ทุกสถานการณ์ไม่ต้องกลัวว่าคนที่เราจะไปเจอจะชอบน้ำหอมหรือเปล่าแต่เราก็ได้กลิ่นเราก็สบายใจ happy ของเราคนเดียว
ไม่มาสังเกตว่าลำดับที่หนึ่งของไมค์กับมิ้นท์น่ะ มันเหมือนเป็นกลิ่นที่เราเลือกมา เพื่อที่จะฉีดแล้วให้น้ำหอมมันช่วย <laughs> บำบัดจิตใจหรือว่าจรรโลงใจอะไรสักอย่าง หรือว่ามันแบบช่วยบังคับให้เราอยู่ใน character นั้นตามกลิ่น แล้วเราเลือกที่จะ หยิบตัวนี้มาอย่างเช่น Wild Bluebell อ่ะมันช่วยให้ไม้สงบ Wood Sage ช่วยให้มิ้นแบบดูดีขึ้นใช่ไหมต้องทำตัวให้ดู
ก็รู้สึกว่ามันมีสติ
น่าภูมิฐานมากขึ้นมีสติ
แล้วก็ผ่อนคลายอย่างเงี้ย
มันก็เป็นเหตุผลอะไรหลายๆอย่างที่ทำให้เราเลือกอันดับหนึ่งมา
ใช่คือกลิ่นของน้ำหอมนะคะมันไม่ใช่แค่หอมอย่างเดียวกลิ่นมันมีอะไรมากกว่านั้นเลยเนาะ ในคลิปก่อนๆเนี่ยเราก็อาจจะพูดถึงความทรงจำการสร้างมูดสร้างโมเมนต์แต่อีก เรื่องหนึ่งเลยก็คือกลิ่นมันช่วยบำบัดจิตใจได้มันคือแบบอโรมาอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เราผ่อนคลายแล้วก็บำบัดจิตใจอ่ะ
แล้วก็อันดับที่1ของพวกเรานะคะยังสามารถเอามาฉีด combine กันได้ด้วย คือไม้ฉีด combine กันตลอดเป็นคู่ combine ที่ สูตรของไม้อะ
ก็คือ Wild Bluebell กับ
<laughs> เนี่ย
Jo Malone Wood Sage and Sea Salt นะคะมา combine กันก็ถ้าใครอยากรู้สูตร
มันเข้ากันจริงๆ
combine อื่นที่เราแนะนำไว้ก็ไปดูคลิปที่เราเคยลงไว้ได้เนาะเดี๋ยวจะขึ้น suggestion ไว้ให้นะคะ
โอเคค่ะมาถึงช่วงท้ายคลิปกันดีกว่าน่าตื่นเต้นมากๆเลย
ใช่เรายังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ
เราจะมีแถมนะคะเป็นโบนัสก็คือเป็นตัวที่เรากำลังชอบมากๆณตอนนี้แบบกรี๊ดมาก
ในช่วงนี้นะคะ ก็คือจากคอลเลกชันใหม่ของ Jo Malone เขาเพิ่งออกมาเลยแล้วเราก็เจอกลิ่นที่ถูกใจจากคอลเลกชันนี้ด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ กลิ่นแรกนะคะก็คือ Tangy and Rhubarb ตัวนี้เป็นกลิ่นในคอลเลกชัน Marmalade เนาะตัวนี้เนี่ยคือพอได้กลิ่นครั้งแรกแล้วคือแบบมีความโวยวายเรียกทุกคนมาดมคือแบบเหมือนเจอเนื้อคู่คือหอมถูกจริตมากๆนะคะคือแบบ รีบซื้อตุนน่ะคือเกิดการ panic ทันทีว่ากลัวหมดเพราะมันมาในไซส์ 30 ml
โอ้ยใช่กลิ่นนี้นะคะเขาก็หอมแบบเหมือนน้ำผักสกัดอะสำหรับมินนะคือมันเป็นกลิ่นที่สดชื่นแล้วก็เติม energy มากๆเลยเหมือนกลิ่นแบบบีทรูทแครอท อะไรอย่างเงี้ยเหมือนเข้าไปในแบบร้านผลไม้ออร์แกนิกกำลังปั่นอะไรแบบสดๆอย่างเงี้ยดีมากเลยอะ
ใช่ๆแล้วก็มีกลิ่นหอมๆของผลไม้ที่มันสดใสคือปลุกพลังเหมือนที่มิ้นบอกเลยมีความ refreshing ซึ่งตัวนี้เนี่ยไม่ คือจินตนาการว่ามันคือ combination ระหว่าง Jo Malone Blackberry and Bay แล้วก็ Diptyque L'Ombre dans L'Eau ที่เป็นตัว EDT นะคะคือ Tangy and Rhubarb มันจะอยู่ตรงกลาง เป็นกลิ่นที่ไม้ชอบมากๆนะคะคือกลายเป็นว่าตัว Tangy ตัวเนี้ยมันจะมีความเขียวแต่ไม่เขียวปี๊ดเกินไป แล้วก็มีความเบอร์รี่แต่ไม่เบอร์รี่เกินไป คือมีความพอดีมากๆ
ต้องบอกก่อนว่าคอลเลกชันนี้นะคะ เขาก็จำลองช่วงเวลาการพักผ่อนในประเทศอังกฤษนะคะ ที่ชาวอังกฤษเนี่ยก็จะออกมาทำแยมออกมาแบบชุมนุมปิกนิกกันนะคะ ของตัว Tangy Rhubarb ก็เหมือนแบบขนตะกร้าผักมา ปิกนิกอะไรกัน คือมันเป็นความรู้สึกที่แบบ
แล้วก็เต็มไปด้วยผลเบอร์รี่
สดชื่นน่ารักมากเลย
ใช่ตัวนี้นะคะ เขาจะมีกลิ่นขมๆ คล้ายๆกับกลิ่นชา ซึ่งมันมีบาง moment จริงๆ เหมือน Creed Silver Mountain Water ถึงแม้ว่าคนอื่นจะบอกว่าไม่เหมือน แต่ว่าไม่รู้สึกได้ว่ามันมีความ Creed Silver Mountain Water อยู่ในนี้
แต่ว่ามินไม่ได้รู้สึกถึง Creed Silver Mountain นะคะ แต่ว่า Diptyque L'Ombre dans l'Eau เนี่ย อันนี้รู้สึก แล้วก็ Jo Malone Blackberry Brandy เนี่ย มินก็รู้สึก
สรุปก็คือขวดเนี้ยมันคือการรวมมาทุกสิ่งที่ไมค์ชอบ ดีใจมากๆที่ทาง Jo Malone เนี่ยออกกลิ่นนี้ออกมานะคะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวมาดูอีกตัวนึงที่มินก็รู้สึกอินเหมือนกัน คือตรงเนี้ย ตัวนี้นะคะก็คือกลิ่น Orange Peel นะคะ ตัวเนี้ยมันเป็นกลิ่นที่รู้สึกแบบ ดมแล้วมันค่อนข้างเซอร์ไพรส์อะค่ะ มันเป็นกลิ่นส้ม ซึ่งมินก็ชอบมากๆอยู่แล้ว แต่ว่ามันเป็นส้มที่มีความสปอร์ต แล้วมันก็มีความแบบตะมุตะมิเหมือนแยมส้มเพิ่งอบใหม่ๆ กลิ่นแบบขนมปังหอมกรุ่นอยู่ในน้ำหอมขวดเนี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกแบบเฮ้ยเซอร์ไพรส์ แล้วมันก็เป็นน้ำหอมที่ดมแล้วรู้สึก feel good อะค่ะ เหมือนเราได้บรรยากาศการทำแยมอะไรอย่างเงี้ย ตามที่เขาทำ ad มาเนาะ เราก็คือเห็นภาพนั้นจริงๆ แล้วก็รู้สึกดีที่ได้ฉีดน้ำหอมตัวนี้ค่ะ
ตัวนี้ก็เป็นส้ม แต่ว่า จะไม่เหมือนกับOrange Bitter นะ Orange Bitter มันจะมี
Orange Bitter นะจะเป็นขมๆ
ใช่มีความขม
แล้วก็ไม้หนัก แต่ตัวนี้จะเป็นส้มสปอร์ต
ใสๆ
ใช่ คือเปิดมาฉีดแรกเนี่ยก็คือกลิ่นส้มแบบส้มจริงๆเลยอะหอมแบบส้มคั้นสดเลย หอมมากๆนะคะ แล้วก็ช่วงกลางๆเนี่ยเขาก็จะเริ่มมีความสปอร์ต แล้วก็สะอาดกับติดหวานๆขึ้นมานิดหน่อยแหละ แล้วก็ช่วง base เนี่ยมิ้นชอบมากๆเลย มันเป็นกลิ่นเหมือนขนมอบหวานๆละมุนนะคะ แล้วก็กลิ่นเขาจะใสๆน่ารัก ไม่ได้มีความสปอร์ตช่วง base นะคะ แอบนึกไปถึง ตัว Pomelo Paradise นะคะ ของ Atelier Cologne ที่มันเป็นกลิ่นแบบใสๆหวานๆแบบนั้นน่ะ มิ้นก็รู้สึกว่าตัว Orange Peel นะคะ เป็นตัวที่กลิ่นเปลี่ยนเยอะเหมือนกันเลย แล้วก็หอมมากๆเลยนะคะ ทำกลิ่นออกมาดี
สรุปก็คือ Marmalade Collection นะทำกลิ่นออกมาเซอร์ไพรส์มากๆ
โอ้ใช่โอ้ยแล้วก็เซอร์ไพรส์อีกอย่างหนึ่งนะคะ ของ Orange Peel ก็คือมันติดทนค่ะทุกคน เป็น Jo Malone ที่ติดทนนะ อยู่ประมาณ 5 ชั่วโมงขึ้นไปเลย ก็เรากำลังอินกับ2ตัวนี้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ พวกเราก็ดีใจมากๆเลยที่ได้มาทำคอนเทนต์แชร์น้ำหอมตัวโปรดจากบ้าน Jo Malone London นะคะ ซึ่งก็เป็นแบรนด์โปรดของพวกเราสองคนอยู่แล้ว คือเราเคยทำคลิปรีวิว Jo Malone ไปแล้วนะคะ ก็เหมือนเราได้มาแบบทบทวนตัวเองว่าตอนนี้มีกลิ่นไหนที่เราหยิบใช้บ่อย แล้วก็กลิ่นไหนที่เราตอนนั้นชอบ แล้วตอนนี้ก็ยังชอบอยู่บ้างนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะชอบคลิปนี้กันนะคะ แล้วก็ใครมีน้ำหอมในดวงใจของบ้าน Jo Malone ตัวไหนเนี่ย ก็มาแชร์กันทางคอมเมนต์ เดี๋ยวพวกเราจะเข้าไปอ่าน
ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ